เจ้าสบายดีเด้อเบอร์ทุกคนมือนี้คลิปนี้กับบูมี่อย่งางไยเนาะมาเฮ็ดกันผัดเผ็ดกุ้งไข่าดาวกินเนาะอันนี้ค่อยอันเฮ็ดไข่าดาวก่อนแล้วแต่คนมักเนาะคนมาเฮ็ดไข่าดาวน้ำหลังก็ได้เนาะไข่าดาวนี่เฮ็ดตามใจเลยมักสุกมักบัสุกเนาะ หลังจากข้าเห็ดอันไข่ดาวสุกแล้วเนาะไข่ดาวค่อยก็ได้หน้าตาแบบนั่นแหละเขาก็เอาโมของอันขาเห็ดไข่ดาวเนาะมันน้ำมันมันกันยังอยู่เขาก็เอามาเอาหัวหอมบวแดงนะมาคั่วก็เนาะมาเกี่ยวก็น้อยนึงแล้วเขาก็จึงเอาอันพริกแกงมาใส่พริกแกงนี่ก็แล้วแต่คนหมักคนหมักใส่หน่อยใส่หลายใส่ตามใจเนาะ ถือว่าเฮ็ดอันอาหารหรือว่าของกินนี่เนาะแต่ละอย่างแบบเขาปรุงตามใจเลยเนาะโบบคอยมีสูตรตายโตค่อยนะมักหน่อยมักหลายทำได้รสชาติแบบไดปรุงใส่ก็คือขัาวพริกแกงพอมันหอมนอยนึงเนาะเ่าคอยก็เอามักทั่วขวัาวลุง เพราะว่าปักทั่วมันนานสุกกุ้งหันมันสุกไวเนาะบางคนก็แล้วเต่ขวกุ้งก่อนเนาะคันเห็ดซีนหมูนี่แล้วขว่วซีหนหมูก่อนเนาะซีนหมูมันนานสุกปรุงตามใจเพราะว่ามีเวลาเฮ็ดกินอาหารจานด่วนแซ่บได้ละกิ่นแบบสิกิ่นข้าวได้หลาย ขัวบักทั่วได้แล้วก็ค่อยก็เอากะทิลงเลยเพราะว่าสีปรุงน้ำมันปรุงน้ำมันก่อนเนาะปรุงเครื่องปรุงรสชาติมันกะว่าได้แล้วค่อยจึงสิเอากุ้งลงเพราะว่ากุ้งเขาเอาลงเบ็ดเดียวหนึ่งมันก็สุกละแต่ว่าปรุงให้รสชาติเข้มข้นนั่นะมักหน่อยมักหลายตต่มใส่เนาะอันนี้ค่อยสี่ืตมน้ำน้อยหนึ่ง พวากะติมีตก่กะทิมันเกินไม่หมาะคนละนะ <c ười> ค่อยตืมน,น้อยนึงค่อยกระใส่น้ำตาลอันบวงกาแฟน้อยนี่แหละบวงกาแฟน,นะป่าน้อยนึงมักหวานหมักบหวานปุงเนาะน้ำป่านี่ก็ซิใส่เลยบริกาดอกจากเอาเห็ดต่ว่าโบาให้มันเค็มละเฮาจึงมาตืมเอาวะนะ ปุ่งได้ละก็เอากุ้งใส่กุ้งมีค่อยก็ซื้อย uh e. ูฮานเอเซียเนาะมันเป็นกุ้งแซ่แข็งนะปัดตอนเขาเสียอกมาให้กินเขากะออกว่าเขาเสียกิน่นจำได้เขาเอาปะไวใ้ให้มันละลายแล้วเขาก็มาแกะแล้วก็มา,กวกมาปาด่อนท้องมันนะเอาขี้ออกแซ่ได้ละเนื้อซีดมันนะนุ่มกรอบอันคันว่าซื้อกุ้งยูฮานฝรั่งกระเจ้าสนหลยูฮานฝรั่งตลาดฝรั่งนั่น กระเจ้าลวกมันสุกสุกแล้วเขามีแต่เอามาเอามาจำกินกับมาจงแน่ฉันบอกกับเวลาเขาเห็ดยำให้อย่างเออเขาเอาใส่ได้แต่ว่าเขาเอามาขั่วมาอย่างแบบซี่มันรสซัิมันผัดู่เสบคือกับกุ้งสดแบบนี้ก็ซื้อไว้สองอย่างเนาะกุ้งกระตูใหญ่ดีซีนนมันแซ่บๆกับปะมันไว้น้อยหนึ่งเนาะ พอให้กุ้งสุกนี่แหละ หลังจากกุ้งเขาได้แล้วเนาะบันนี้เขาก็ไปตักข้าวงวมแล้วก็เอามาลาดใส่ข้าวเลยรสชาติก็เลี้ยวแต่คนมักค่ะบบมีบอกเผ็ดเด้อเพราะว่าบอกเผ็ดค่อยมันเบิดค่อยใส่ต่ไบขี้หูดก็บมันหัวโบนใหญ่นะแล้วก็มักทั่วแล้วก็ขัดทรายน้อยหนึ่งเนาะปรุงตามใจหน้าตามันก็ได้แบบนี้ เอาคลิปนี้มาฮอดน,นี้ก็ได้ซำนเนเดอรขอบใจเดอรเบอร์ทุกคนที่เข้ามาหับซูมมาติดตามฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮาเนเดอหน้าตาก็ได้แบบนี้เดอร์มาเดอร์มากินน้ำกันเบอรทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีแซ่บแซ่บน้ำกันเดอร์